Undercover ก็ได้นะ บ้าอยู่ ใช่ Overkill เวลแรงอยู่ จะพาอาไปรู้จักด่านด้วย
คือเล่นแหละ ไม่ใช่ stealth
ไม่ได้ stealth อะ
460,000เอง 460,000เออ
yeah ผมจะพาคุณไปเล่น แบบใหม่ครับผม
ตอนแรกก็จะเล่นเกาะกลางๆก็แค่เล่นเกาะเบาเนี่ยไม่เกียจแล้ว
พี่ชินกับกรอบเบาไปแล้วจริงๆคือแบบเล่น Overkill เล่นกรอบเบารู้สึกมันชินเพราะว่าคนอื่นอ่ะ คนอื่นเขาเล่นเกาะหนาเขาเล่น75ใช่ป่ะอย่างพี่เนพี่เจเขาเล่น75กัน
ผมเล่นเกาะกลางเนี่ย ปกติจะเล่นเกาะตัวเนี้ย หรือตัวนี้วะจำไม่ได้ตัวนี้มั้ง เออ37เรามาลองเล่นเกาะเบาดูกัน
ก็รอบนี้เราจะต้อง จับคนไปอันนั้นนะบังคับให้บอกข้อมูลมาโอเค let's go man
ก้อยแหม
let's go man
ผมนี่แทบจะเล่นเซต stealth แล้วนะเนี่ย ก็เมื่อกี้นานหน่อยนะออกไปเอาน้ำมา
อย่าเพิ่งยิงนะรอสัญญาณ โอ้ย
ด่านอะไร ไม่เคยเล่นด่านอะไรวะ
เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวครับตอนนี้ อยู่เฟสเตรียมตัวเห็นข้างล่างไหมเดี๋ยวมันจะมีการ
ไหน
เราจับตาดูคนเสื้อขาวนะเอ้ยระวังระวัง
มันน่าจับจอดูมาทำอะไรกันนะบอกผมเลย
จับตาดูคนเสื้อขาว เดี๋ยวเขาจะมีรถอีกคันหนึ่งมา ตอนนี้ต้องรอก่อน
คุณเห็นเลเซอร์กำลังลากหัวคมๆ
รอก่อนรอก่อน
<laughs> เข้าทางซื้อขายอะไรกันนะ
มีสองคนมีสองคน
เมื่อวานพวกพี่แทเขาก็ไม่ได้เข้ามาผมไม่รู้เขาทำอะไรกัน ผมไม่รู้พวกเขาทำอะไรกันนะครับเมื่อวาน ผมก็นั่นอยู่
ไม่แปลกถ้าเขาไม่วางเขาไม่เข้ามาติดนี่
น่าจะมีงานครับ
โอเค ขันมาละขันมาละเดี๋ยว
ลากคมคม ไหน
โอ้
ไหนรถ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เนี่ยนะ ซื้อขายเหรอ
มิสเตอร์สเตอร์คุณได้ข้อมูลไหมเฮ้ยระวังระวัง
นี่มันสเตนี่มันลาวจริงเลย
ใกล้แล้ว เยี่ยมเลยเดี๋ยวฉันจะเอาเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้เขากำลังจะแลกเซิร์ฟเวอร์กันนะ ซึ่งคนเสื้อขาวจะหยิบเซิร์ฟเวอร์นะ เขาไปตรงรถแล้วก็ โอเคเขาหยิบรถอยู่
เขาหยิบตังค์อยู่
เขาหยิบอะไรเข้าไปในเสื้อของเขานะ นั่นคือเซิร์ฟเวอร์25 ล้านดอลลาร์ใช่ไหม
What the fuck
เซิร์ฟเวอร์น่ะ25 ล้านดอลลาร์ใช่ไหม
อ้าว
อ้าว เฮ้ยเขาเห็นเราอ่ะ
อ๋อ
ใช่ปะ
FBI ไอ้เหี้ยข้างหลังอะ เขาเห็นเราเหรอ
หรือเปล่า ใช่เหรอ จริงๆไอ้ภารกิจนี้มันก็ไม่ใช่ stealth แล้วแหละแต่ว่า ตอนนี้เขาให้รอรถเครนอ่ะดูว่าต้องทำอะไรต่อ โอ้โอ้แหลก
ที่แม่งเดินขึ้นรถ
โอ้
อ๋อ ไปแล้วเนี่ย
รถไปแล้ว ฮะอย่าบอกว่าจะเอามาตรงนี้เหรอ ชิต
ขโมยรถเนี่ยนะ
ไม่เรายกรถมา อุ้ยเชี่ยมาจากไหน โอ้ อุ้ยอุ้ย มองไม่เห็นมองไม่เห็นมาแค่พวกความ
ไม่เห็นเลย
กระตุก
ไม่เห็นอะไรทางนั้นเนี่ยตอนนะ
ตามมา
มอง
มันมืดนะโอ้อะไรอะไรมองไม่เห็น อะไร Cloaker เหรอ ไม่ใช่ Cloaker มันแค่หมอ ไปตามลูกศรไปตามลูกศรเดี๋ยวพี่ช่วยเช็ค map มัน อุ้ยเชี่ยไปไหน
มาบนดาดฟ้า ฮะแล้วมาตรงรถ อ๋อ อ๋ออ่าพื้นถล่ม
อะไร
พื้นถล่ม
โอ้เชี่ยเชี่ย ตกใจเชี่ย Cloaker เต็มหน้าเลยเกือบแล้ว โคตรมืด
เชี่ยปืนกระบอกนี้ยิงนัดเดียวไม่ตาย โอ้ fuck
เราต้องทำอะไร
เราต้องยิงมั้ง
ต้องยิงเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยิง ตรงไหน
อยู่ข้างบนอ่ะ ใช่ดิ
หรือเปล่า พี่จำไม่ได้หรอ
นี่ไง ก็คือเป็นลูกปืนอะก็ให้ยิงแล้วมั้ง แล้วก็ใช้ใบเลื่อย
โอเค
เยอะไปละเยอะไปละ
โอ้พระเจ้า
คนลงไปไหนวะเฮ้ย
ไม่เคลียร์จะเคลียร์ มันแบบแคบมันมองไม่ค่อยเห็นด้วย โอ้พระเจ้า
ไม่เทเซอร์ พระเจ้าช่วย
เดี๋ยวขอเก็บกระสุนแป๊บนึงโอเค คุณลงไปข้างล่างเลย
โดเซอร์ ใช่พอรู้มาว่าผมเจอโดเซอร์เลยคุณมีใบเลื่อยอ่ะ
อ๋อพี่มีเหรอ
อ่า
มองไม่เห็น
คุณมีเลื่อยอ่ะ
โอเคโอเค เคลียร์ด้วยเคลียร์ด้วย
ทำไมเราไม่ยิงกระจกให้เข้าไปง่าย
น่าสินะทำไมเราต้องเปิดไอ้ฝาประทุนตรงนี้ด้วย
ๆก็นั่นแหละ
เดี๋ยวอันนี้ต้องการอะไรครับอันนี้ต้องการอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดเซอร์ อีกสองโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ผมใช้พกมาไล่ยิง โดเซอร์ คนบ้าชัด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโจโอ้ยโดเทเซอร์เทเซอร์เดี๋ยว เทเซอร์เหรอเทเซอร์เหรอ
ๆอะไรซีโท ว่า
ไปไม่ได้เนี่ย
อะไร มันมีอะไรเดี๋ยว เอ้ย
เฮ้ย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 เอาเอาเอา
เอออย่างนั้นก็ยังมีอัพยิงโล่ล้มอยู่ อะไรวะ
คนเพียบเลย
เยอะไปหมด คือเพราะอะไรเพราะเซิร์ฟเวอร์อันเดียวใช่ไหมคนขนาดนั้น
โอ้ยโอ้ย ใช่ครับ เพื่อเซิร์ฟเวอร์ 25 ล้านดอลลาร์นะ
โอ้ โห
มันคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่
คูณเข้าไป30ก็ เกือบ100อ่ะประมาณ80
ใครมันยิงพี่มันเนี่ย
ก็โตโร่เยอะแยะเนี่ยโตโร่แหละโตโร่ แล้วเมื่อกี้พอตเตอร์เข้ามาเขาพูดอะไรฮะนี่เขาบอกอะไร
อ๋อเปล่าก็แค่เข้ามาคิดว่าทำอะไรกันไม่มีแล้ว
อ๋อ
จริงๆเราหาตัวประกันมาจับไปหน่อยเลย
จะดู ถ้าเจอนี่ผมกะจะไปนั่งเล่นเนี่ยนะกะจะไป นั่งเล่น Fall Guys มั้งรู้สึกอยากจะปั่นเอามงละ
Yeah
แค่รู้สึกอะนะ เพราะมันใกล้แล้วอะอีกแค่20เองมั้ง ปั่นเวลก็ยังดีอะ
เออเฮ้ยใครเนี่ย โหลเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์
อะไร ก็เชื่อ
ไป ทีนี้เราต้องให้เขาบอกโค้ดเจาะเซิร์ฟเวอร์มานะเราต้องการให้คนนี้ไป
ต้อง
ไปเอาคนนี้ไป
เขามีวันตายไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ
อย่างดีอะ
ไป
โอ้เอ เขาไม่ตาย แต่กูจะตาย
อุ้ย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 เฮ้ย
ข้าโดนยิงเหรอ
มันใครเนี่ยอะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้หลบอย่างนี้เลย
อะไร ตัวอะไร
เปล่า โอเค ที่เราต้องนั่งตรงนี้นะ เราต้องทรมานเขานะ
เขาต้องนั่งตรงนี้นะฮะไม่ใช่เรา เที่ยวนี้ the server โอ้ shit
เกิดอะไรขึ้น
sniper เยอะไปหมด
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง
sniper แตกหนึ่ง
แตกอีกหนึ่ง
คุณช่วยดูหน่อยมีไหมโอ้โหนั่นไง
แตกหมดแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะใช่เปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่เหรอโอเค
เออใครหมออยู่ไหน เชื่อหมอ เราต้องต่อยเขาใช่ไหม
ไป นั่งเร็ว ไป
กระทืบกระทืบ
พี่ได้ยินเสียง Cloaker เหรอ
อืม นี่ก็นะ
คิดเองเหรอโอ้อันนี้ไม่คิดเองอันนี้ไม่คิดเองเดี๋ยว
จะเกิดอะไรขึ้นที่เมื่อ Cloaker มาพร้อมกับหมอเนี่ยหมอแม่งชุบ Cloaker เนี่ย โอ้ย อะไรเขาโดนอะไร
ขึ้นมาขึ้นมา Cloaker Cloaker ชิวชิว
โดนอะไรวะ โอ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ ช่วยด้วย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังอะไร
ตัวดำๆอะไรล่ะ
โอเคครับคุณทรมานเขาหน่อย เร็ว ต้องทรมานผู้ชายคนนี้
โอ้ย มัน
เอา
อ๋อ
ง่ายๆพยายามต่อยอะแต่อย่าให้สลบนะ พยายามต่อยอย่าให้สลบ เฮ้ย Cloaker เฮ้ย อุ้ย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 กี่คนไหมเนี่ยเดี๋ยว ฮัลโหลกี่คนคะ
Sniper เขาให้โค้ดมาแล้วอะ
ส่งมาเลยส่งมาเลยดูตรงนี้ก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย
เชียร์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 เดี๋ยว เอ้ยบูลโดเซอร์นี่หว่า
ตอนนี้คืออะไรรอแฮก
ใช่อะ คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เดี๋ยว
จิ้วจิ้ว มึงจะช่วยคนที่เอาโค้ดมามึงจะช่วยคนที่เอาเซิร์ฟเวอร์มาขายเนี่ยนะ
โอเค
บ้าเปล่า โอ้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  เออรู้สึกมันเตะ
โอเค
มันยิงไฟกูแตก
พี่ต้องการกระสุนเยอะเลย
ว่าเจอแฮก อ่ะไอ้
What damn it
แม่งตัดไฟ
คุณลงมาดูก่อนเดี๋ยวพี่ดู
ผมโดนยิงจากที่ไหนวะ
ไปเลยไปเลยไปเลยไปดูว่าเขาตัดไฟตรงไหนหน้าชั้นล่าง ลงล่างอีก
อ่ะ
โอ้คนเพียบเลยนี่ใครเนี่ย
โอ้โอ้โหโหโห
ตรงไหนตรงไหน
โอ้บูลโดเซอร์โหโห
โอเค คุณเป็นใครเนี่ย
ไม่ ก็ว่าทำไมมันไม่ปกติแล้วแม่งเปิดมาแม่งโอ้โหวิ่งใส่แบบ
ไปวิ่งกลับวิ่งกลับมึงไม่ต้องใครไม่
เราต้องไปซ่อมเครื่องเฮียไฟดับ เนี่ยผมเกลียดตำรวจเกมนี้เว้ยแม่งแบบ
โอเค
ขยันจริงๆอ่ะไอ้เรื่องตัดไฟน่ะ ดูจากหลายๆแมปอะ
ตั้งแต่ไอแมปรัสเซียแล้วโอ้ยข้างหลังข้างหลัง
เออ คือจะพูดยังไงแม่งแบบ ช่างไฟอ่ะ <laughs> ช่างไฟอ่ะ ไอ้พวกช่างไฟ เหี้ยเลยเจอช่างไฟเข้าไป
พี่เจาะบูลโดเซอร์ไวขึ้นเยอะเลยมันเพิ่ม critical เพิ่มกว่า critical
อืม
เดี๋ยวพอ hack ชั้นแรกเสร็จก็ทำเหมือนเดิมนะ
โอ้ย โอ้ย
อะไรเกิดขึ้น ขึ้นไปข้างบนทำไม
บูโด
โอ้
บูโดเซอร์
ขึ้นไปข้างบนทำไมเดี๋ยวไหนบูลโดเซอร์ไหน เชี่ยใครเนี่ย อ๋ออยู่นี่แหม อย่า พยายามอย่าให้หลับนะ อย่าต่อยหัวสงสารเขา
เออ หลับไปแล้ว
เอา
แต่เขายังลืมตาอยู่ เฮ้ย
โอเค
คือรองั้น
รอ
It's dead guy ว่ะตายแล้วว่ะ
เฮ้ยเขาตายยัง
ตายแล้ว
ไม่ได้ตายไม่ได้ โว้โว้โว้ใคร โคเกอร์
รู้สึกเล่นแบบนี้รู้สึกหลอนใช่ไหม <laughs> อะไรเต็มไปหมดไม่รู้
โอเค
Son of a bitch! You won't get a word out of me.
โอ้โหโหกี่คนเนี่ย
อืม
โอเค ได้ยัง
Don't fuck with me!
เอาหลับไปแล้ว คุณไปต่อยหัวเขา
สามทีมันจะหลับ ขาผมจิ้มขา
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อะไร
อ๋อไม่นี่เหรอฮะ โหคนนี้ไม่ใช่
บูลโดเซอร์ โอ้กระสุนปืนผมหายไป
โอเค ยิงอย่างเถื่อนเลยนะเมสุดยอด บอกยัง
เออ
เออบอกแล้ว
มึงหลับไปสองรอบกันนะมึงใจอีกรอบ
จะเอาอีกรอบใช่ไหม เขาชอบ เอ้ย sniper มา sniper มาอีกแล้ว แตก แล้ว
โอ้ยอะไรกันนะ มึงนี่ โอ้ยโอ้ยโลโลโล
โอเค
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 โคเกอร์เฮ้ยเฮ้ย
โคเกอร์ รู้สึกข้างบนมากันเยอะนะเขามาจากไหนกัน
ก็นั่นแหละฮะ
โอเค
เนี่ยเห็นหน้าจอคอมหัวขาวแล้วคิดถึง
อีกแล้วเหรอ
โอ้ยแย่
ไปมาดูดิ เดี๋ยวพี่ดูข้างบนเนี่ย
ไอ้รู้ว่าไอ้เหี้ยจับตัวกันอะไรรู้เมื่อกี้หมอกเยอะยิงทิ้งหมดเลย
โอ้ไข่เนี่ยคนเต็มเลยโอ้โอ้
น่าจะมีบูลโดเซอร์ตัวหนึ่งเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 กูไปละไปละเหี้ยไปละ
ไม่ไหวแล้ว อยู่ไหน
โคเกอร์เหี้ยโอ้ยโอ้ย แม่ง ตัวดำๆเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
ดำเมื่อมเลยตอนนี้
เมื่อกี้มันมืดมากแบบมองไม่เห็นเลยโอ้โหโอ้โห
อะไรวะเนี่ยพวกมึงมากันกี่มา <laughs> พวกมากันเท่าไหร่ เยอะไปละ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
รู้สึกอัพ headshot damage สูงๆแล้วแดงนิด
yeah บูลโดเซอร์ overkill กลายเป็นขี้ไก่เลย
จะเป็นขนมไหม9 วิ9 วิน่าเห็นไหมคนเห็นหน้าจอคอมเนี่ย
อ่ะเห็น
คอมเต่า เขาเรียกคอมเต่า
คอมเต่า มันเป็นคอมยุคเก่ามากเลย
มันไม่ได้ช้านะ ใช่มันเต่า แต่ถ้าบอกมันก็มีเอกลักษณ์นะแต่แม่งหนัก
yes
I'm losing my famous cool. Fine. Oh. Now, motherfucker! I tell you nothing.
อ้าว fuck you guy
You son of a bitch! No!
อ้าว
<laughs>
พี่กาดแป๊บเดียว อุ้ยอุ้ย
ปืนสองกระบอก
พี่กาดแป๊บเดียวแตก
ไอ้เหี้ยหลับไปแล้วแต่
เพื่อนขาเพื่อนขา ยิงทำไมไอเนี่ยมึงอีกคนยิงทำไมอะ
แตก
มีคนเนียน เนี่ยมีคนเนียนอ่ะดูดิดูเห็นไหม นั่นน่ะมีคนเนียนอ่ะเนี่ยน่ะ
อะไร
อุ้ย
มาข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยเยอะใช่ไหม
มี sniper เนียนอ่ะ
ตายไปแล้วมั้ง เฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ข้างบน
เฮีย damage ปืนเถื่อนมาก
อะไรวะนะ มึงอะไรนะ
โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นจริงด้วย
มองไม่จะได้ โบโดเซอร์
เอา แตก
ปืนสองกระบอกยิงแป๊บเดียว3 วิตัวแตก
ไม่พี่ว่าวิหนึ่ง
อืม
อีกหนึ่งตืด
สองกระบอกแม่งแป๊บเดียวจะตาย
เขาบอกอะหรือเปล่า บอกยัง
หลับหรือยัง
หลับเลยเนี่ยหลับอีกแล้วเนี่ย
อ๋อคือเงื่อนไขคือถ้าโดน3 ทีมันจะหลับนะก็คือต้องทำให้มันหลับนั่นแหละ
ใช่
ถ้าให้ว่านะต้องทำให้มันหลับประมาณ2 รอบ
sniper แตก
โอ้ย เออ ไอ้เนี่ยแม่งทหารนั่นแหละ
คนเพียบเลย
โอ้ย แม่งแอบมุมอีกเปรต เออ
อ๋อจริงๆไม่ต้องนั่นก็ได้ไม่ต้องทุบก็ได้ก็แค่กด F ก็ได้
เอฟที่ไหนฮะ
ไม่แบบเวลาต่อยอ่ะ มันรู้สึกมันจะมี achievement มาว่าเขาบังคับ ขู่รหัสได้โดยไม่ทำให้เขาสลบอ่ะ มีอยู่
อ๋อ เฮียก็โดนเตะแล้วกูจะ
มันมีที่คือพออาร์ตต่อยไปสองรอบอ่ะค่อยกด F แบบสั่งอ่ะ
อ๋อ
สั่งแล้วเขาแบบบางทีเขาอาจจะใจอ่อนแต่ไม่ต้องหลับไง
ก็ใช่ฮะอ๋ออย่างนี้เอง
อะไร
แต่มันไม่ใช่วิธีของเรา
ฮะ จำได้แล้วมันมี achievement นี่อยู่
อะไรเยอะแยะวะเนี่ยเฮียมึงมากี่กองร้อย
บูลโดเซอร์กลายเป็นขี้เลย
มันมากี่กองร้อยอะไรเยอะเกิน เฮ้ย
ต้องรักปืนนี่
ดูหน้าเขาเลยฮะเขาแบบ
นั่นแหละคุณไปต่อยเขาเยอะเกินไป
ผมจิ้มขาทำไมเป็นแผลที่หน้า มึง
เอาจริงดิ4 วิโอ้
โอ้ย
จริงดิ
น่าจะมีตัวเหี้ยอยู่ข้างล่างอะบูลโดเซอร์ตัวเหี้ยอะไร
ชั่วโคตรเลย
ไม่สนละเป็นตัวเหี้ยแล้วก็มาไม่สนละ พ่อมึงพ่อมึง
ไหน มันกี่คนไหมเนี่ยโอ้
ก็ว่ามัน น่าเป็นอีเวนต์ของแม่งแหละ
โอเค
คือถ้าโดนปิดน่าจะมีตัวอะไรมา รอบแรกเป็น <coughs> รอบแรกบูลโดเซอร์ตัวหนึ่ง
พี่ว่าไม่น่าใช่ น่าเป็นกองทัพของเขามากกว่า
รอบ ก็นั่นนะฮะ คือต้องบอกรอบแรกอะเป็นบูลโดเซอร์ตัวหนึ่ง รอบสองเป็นไอ้ อะไรนะ
โอเค
รอบสองเป็นโคเกอร์ รอบสามเป็นโล่
โอเค
เฮีย1 วิ2 วิไอ้เฮียไม่ชั่วชั่ว
โอเคจะเสร็จละ
แล้วเราก็จะฆ่าเขาทิ้งนี่ เต็มตัวได้เลยขนม
นั่นใครอ่ะ
ไปเลยเหรอ
yes
ข้างบน ขึ้นทางนี้ได้ปะ
ได้หมด โหยิงแป๊บแป๊บแตกแป๊บแป๊บแตก เฮ้ยเฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ มองไม่เห็น ไปขึ้นข้างบนไป
ให้เหรอ
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
sniper sniper
เอา มันอันนี้ไม่ได้เหรอวะ
อ่ะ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 
ไปเร็ว วู้
โอ้ย
ต้องโดดเหรอ อ้า โอเค
โอ้ยอยากเจ็บ เหี้ย sniper แม่งน่าเกลียดจัดตอนนี้ โอ้ ไม่ถืออีก 180,000
อีก 100,000 180,000หนุกดี
แม่ง sniper
โห The Brainiac อันนี้ของ Renfield เหรอ Government Issue Tactical Stock โอเค Well แต่ต้องบอกว่าไอ้ปืนคู่ยังสุดยอดจริง
มันเร็วอ่ะ
เร็วปุ๊บปุ๊บ บูลโดเซอร์หัวแตก2 วิ ฉันให้เวลา2 วิ